กูถามว่าตลกคนละมึงเหี้ย ตลกคนละมึงเหี้ย
เคลียร์กันไปเลย มาแล้ว
โดนดิโดนดิมึง
โดนดิ
นางหอเรียน
แต่เหี้ยขยะพวกปรสิตชาติหมาเหี้ย
แต่พอกูดีกว่าสู้ดีกว่าผู้สู้เพื่อ เจ
น่ะ
พูดยังไม่ทันจบคำเลยน่ะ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 
เหี้ยพยาในตัวติดชักโครก
พูดยังไม่จบคำเลยน่ะ เลยอยากพูดแลบลิ้นออกมาก่อน
กูอยากเห็นไอ้พวกแบบฟรีไมค์เก่งๆอ่ะใครเก่งๆบ้างฟรีไมค์กูฟังหน่อยดิ
ฟรีไมค์ดิ
แบบเก่งๆอ่ะ
ไอตัวนี้ฟรีไมค์
ไอ้ที่ ไม่ที่แบบเขาวัดกันว่าใครไม่ดับก่อนแพ้อ่ะอยากเป็นอย่างนั้น
ไอ้ที่มันไม่ฟรีมันไม่เก่งมันเออาร์เวยบอกเขาหนึ่งหนึ่งกูหนึ่งหนึ่งเช้ามึงทุกตัว
โอ้ย
มันขอพูดมันขอพูดมันจะฟรีมาด้วย
เนี่ยเดี๋ยวมันพูดมันพูดมันพูด
พูดเดี๋ยว
พูดพูด
อุ้มไม่ได้มั้ง
มา
ต้องฟรีเลยนะ
หมอเจ็ด
ต้องฟรีเลยนะต้องฟรีเลยนะ
หมอเจ็ด
1 2 3ฮึบ
เอาเลย
เอาป่วย
เอาเสียนะโอ้
มันไม่เหลืออะไรให้
กูมาสู้ดีกว่าสู้เพื่อเจก
ว้าวยาวปีใหม่แล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เรียกความก่อนไหมน้องเดี๋ยวพี่สอนป้าเขียนเลยความป้าน้อง
เจก แกงอะไรเคยเจก
น้องเขียนเลยความก่อนไหมเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้
แกงอะไรเคยเจก
เคยจิกอะไร
แลบลิ้นลงมาน้องแลบลิ้นลงมาหายใจด้วยน้อง
เคยเจ็บมันคืออะไรวะ
เคยจิกคืออะไรวะพี่รู้ป่ะ
เจ็บมันคืออะไรวะ
ความก่อนคนนี้ตึกหัวขวดยากอกปากแม่
แกงอะไรเอ่ย แกงอะไรเอ่ยเคยแตกเพราะ มีแล้วมีแต่กูเคยแตกนะยอมรับเคยแตกนะเคยเอ็มที่เคยแก๊งแตกแต่ไม่เคยแตกเพราะว่า
อุ้ยไม่เจ็บมันคืออะไรวะ
เอ็มดีที่ไปที่ไหนก็แตกปะ
โหล
อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้แกไปที่ไหนก็แตก
ดีป่ะ
ป้าจะป่ะไอเด็กไม่บรรลุนิติภาวะมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้คุยอะไรเหี้ยแกกระจอกคุยเป็นเหี้ย
อะไรเหี้ยไม่ได้เหี้ยกระจอกเหี้ยไม่
คุยแล้วคุยแล้วคุย
ไม่คนที่พูดอ่ะ
อะไร แม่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 
คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นคุยแล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยแล้วเป็นคุย
เหี้ย
ยอมรับนะเคยแตก
ยอมรับไม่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 ยอมรับเดี๋ยว
มือแตกอะไรมือ
ไปที่ไหนไม่ได้ก็เลยต้องมาทำเล่นเองควายเหี้ยไปไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้องมาทำเล่นเองเหี้ย
ถามอีกนะหลุยแตกเพราะอะไรอ๋อครับแต่เพราะกู้ครับแต่ลิงตันอะแต่
ลุยเลิกร้องไห้เลยเลิกร้องไห้เลยเลิกร้องไห้เลยเลิกร้องไห้
สวัสดีครับน้องไฮเฟกเด็กตาสมบูรณ์
คนรู้มือวาสนาต่างกันไม่ได้แก๊งแตกไม่รู้สภาพแก๊งตัวเองเลยแตกเพราะอะไร
อยากชนะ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 
ใจเย็นใจเย็นหลอยใจเย็นหลอย
ไหมขอทาน
หลุยเจนอให้
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
คุย
อะไรเหี้ยเก็ตตายตามเป็นสองผัวเมียมือหัวเหี้ยอะไรเหี้ยเก็ตคุย
เจ
เจ๊เจ๊เด็กน้อยร้องเด็กน้อย
เจ๊เจ๊
เด็กน้อยร้อง
เด็กน้อยร้องไอ้มึงเฮ้ยมึงช้ำหมดเลย
เจ๊น้องเสก
เด็กน้อยอะไรนะ
เจ๊
กูต้อง
เจ๊เจ๊
กูต้องขอโทษนะที่กูจี้ปมมึงกูขอโทษนะที่กูจี้ปมมึง
น้ำตาเลยน้องปาน้ำตาเลยน้อง
ขอโทษด้วยนะที่ชนะมึงทุกรอบเลยขอโทษด้วยนะที่ชนะ
ขอโทษนะ
โอ้โห
แลบลิ้นออกมาน้องแลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออกมา
ไอ้เจ๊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 
สมเพศตัวมึงด้วยนะเว้ย
แก๊งกูไอ้เหี้ยแก๊งมึงกูสมเพชเลย
อะไรอ่ะมึงอย่าพูด
ไปที่ไหนก็ไม่รอดที่ไปที่ไหนก็ยังไม่รอดอ่ะ
ไม่รอด
เจ๊อยู่ไหน
มีหัวแก๊งเพื่อควายมีน้องเพื่อควายแบบมึงอ่ะทำ
จะได้ไหม
เลยหน่อยควาย
กูต้องขอโทษที่
กูอะไรเนี่ยมึงพูดอะไรมึงพูดติดด่าเลยเนี่ยกูอะไรมึงอะไรอะไรอะไร
ไปอะไรมันยาว
แก๊งแตก
เอามาดิเอานี่มาดิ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 
พอเลียไอ้เหี้ยพอเลียกันอยู่พอเลียกันอยู่ไอ้เหี้ยแก๊งขาเปียกแก๊งขา
กูอยากได้ยินนะกูไม่เคยมึงได้ยินฟรีมาเลยเพื่อน
เปียกไอ้เหี้ย
แตกแบบแตก
เรื่องปมน้องไม่ปมเหรอน้องชาย
อันนี้คือเอาปมตัวเองมาเล่นหรือเปล่า
แต่เพราะอะไรแต่เพราะอะไรแต่พอสู้ใครไม่ได้เลยแต่พอสู้ใครไม่ได้เลยไม่เคยชนะแก๊งเหี้ยอะไรไม่เคยชนะแก๊งไหนเลยแก๊งอะไรไม่เคยชนะแก๊งไหนเลยอ๋อเสียไม่ได้ไม่เคยชนะเลย
ไม่เคยชนะใครแต่ก็ยอมรับนะว่า
เพราะว่าเป็นขี้แพ้ก็เลยไม่เคยชนะใครเลยแก๊งขี้แพ้เปลี่ยนชื่อแก๊งไหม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 แก๊งขี้แพ้ไอ้แก๊งขี้แพ้ไอ้แก๊งขี้แพ้ไอ้หลุยขี้แพ้ไอ้หลุยขี้แพ้ไปไหนก็ยังแพ้พวกกูอยู่ดีไปอยู่ไหนก็ยังแพ้พวกกูอยู่ดี
แวนกี่แก๊งก็แพ้เหมือนเดิมอ่ะ
เล่ด้วยแบบที่ไปแบบสร้างแก๊ง
น้องเฮลิคอปเตอร์มาขึ้นเหรอน้อง
ไอ้เหี้ยกูด่าอยู่เลยควายอยากบัฟไอ้เหี้ย
อยู่วัดก็โดนซิกซิกตีเหี้ยจะร้องไห้
ร้องไห้อยู่เลยเฮีย
ไอ้นี่เหลือมัน3 ทีพี่
อะไรนะเกทีนะ
3 ที
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นกูเป็นมันกูไม่กล้า
ไอ้คนนี้คือใครวะ
ฮัลโหล
โอ้โห
มานั่งด่าชาวบ้านชาวช่องเขาตัวมึงสภาพตัวมึงมันไม่ได้ดีอะไรเลยหนูไอ้เหี้ย
มาขอทานเข้ามาใจไว้
โอ้ ลำพังแก๊งมึงยังไม่มาเล่นกับมึงเลยควายมันหนีมึงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนมึงอะเพื่อนมึงไปไหนหมด
ไม่รู้ครับอยู่ในเมืองครับ
เพื่อนมึงไปไหนอยู่ในเมืองแล้วทำกูอะไรพวกกูได้ไปตัดปากกูเป็นเหี้ยอะไรอะฮะ
เอาดิ
มาได้อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเพื่อนมึงอะอยู่ไหนอะมึงฟังกันนะมึงฟังกูนะหัวสองหัวพี่มึงอะ
อยู่ในหอไง
มึง ไอ้หลุยมึงฟังกูนะทั้งพี่มึงหัวหน้าแก๊งไอ้กากินางกับหัวหน้าแก๊งเอเดดีทำครัวอะไรพวกกูได้เหี้ยกระจอกไอ้สัส ตรงพูดฉลาดไอ้ควยสุดท้ายเล่นเหี้ยอะไรได้มึงฟังกูนะมีดีแค่ไฟสับสุดท้ายโง่ทั้งแก๊งไอ้เหี้ย ไปทำอะไรพวกกูได้สัสอุ้มได้3ตัวไหลทุเรศไอ้เหี้ย กระจอกชิบหายมึงเก่งจริงมึงไม่เรียกคนในแก๊งมึงมาช่วยมึงว่าไอ้ทุเรศไอ้สัตว์
พูดอีกก็ถูกอีก
แต่ว่าเจ๊
ขนาดเราเลือกดุม2-1ในประเทศนะแต่ประเทศมันไหวได้ไงวะ
ก็ไม่เก่งอะยอมรับ
ไม่ใช่มึงไม่เก่งอยู่แล้วมึงไม่ยอมรับเลยมึงไม่เก่งอยู่แล้วมึงกระจอกไงมึงกระจอกดีแล้วมึงกระจอกมึงกระจอกมึงกระจอก
ก็แพ้
แล้วแหละ
ยอมรับ
มึงฟังกูนะไปช่วยกากีนังไปช่วยกากีแนหรืออะไรมึงก็แพ้เหมือนเดิมทุเรศไอ้เหี้ยล่าสุดแก๊งแตกแล้วไม่ใช่เหรอได้ข่าว
แล้วแต่
ทำอะไรพวกกูได้อะไอ้เหี้ย
น้องหนุ่ยเล่นกับสตอรี่เดมอนเฮดชนะกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
กูชนะ
เก่งจริงอะเพื่อนเพื่อนทิ้งหมดอะอยู่ไหนเพื่อนไปไหนหมดอะรักกันจริงเปล่าโหลรักกันจริงเปล่ารักกันที่อะไรเนี่ย
สงสัยตอนตีส่งกับเทนนิ่ง
ว้าย
ครับพี่
รักกันเกินรักกันเกินรักแล้วไอ้คนที่รักมึงไปไหนหมดวะหลุยน้องไปไหนหมดอะ
รักแต่
มันทิ้งไงเหี้ยมันเก่ง
ครับ
ไอ้ไปไหนหมดอะ
รักทุกคน
ไม่แต่ได้ข่าวว่า
ไปไหนหมดอะ
ก็ไม่ได้เลยนี่
ก็อะไรอ่ะ
ก็
เวลาคนนั้นหรือเวลาคนนี้ออกดีกว่าเพราะว่ามันโง่
มึงยังแยกกูเลยนี่
แก๊งไม่แก๊ง
ก่อนดีกว่าเนาะ
แก๊งนายว่าแก๊งเราแตกแต่นายแตกเพราะเจก
DMH ครับ DMH ครับ
แตกเพราะเจก
DMH ครับผมแนะนำ
แล้วไอ้แล้วการกินนางแตกเพราะอะไรอะตอบหน่อยดิฮัลโหลการกินนางแตกเพราะอะไร
ครับไม่
ฮัลโหลการกินนางแตกเพราะอะไรอะตอบหน่อยดิฮัลโหล
หัวหน้าแก๊งกินเงินประมูลนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแตกเพราะหัวแก๊งเห็นแก่ตัวไอ้ควาย
แก๊งเงินแก๊งตัว
แก๊งอยู่เงินในแก๊งแตกไอ้เหี้ย
หัวหน้าแก๊งหิวเงิน
หัวหน้าแก๊ง
เลยเลยเลย
ตังค์ได้ไง
ไอ้หลุยไอ้หลุยฝาก FC พี่หมึกด้วยนะเว้ยเพราะว่าแกดังไงช่วงเนี้ยได้ข่าวว่าเป็นช่างไฟฟ้าเหรอเห็นสร้างกระแสเก่งจัง
น้องหลุยป่าน้ำตาหน่อยเนาะ
ว่าเขาอยู่แก๊งก็ไม่ใช่แก๊งแต่ก็เขาอาจจะแตกเพราะว่าไอ้นี่ไง
พูดอะไรอ่ะพูดอะไร
ดีแล้วดีแล้วควายกับควายอยู่ด้วยกันถูกแล้วดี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 แล้วควายกับควายอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลย
เด็กตาสมบูรณ์เด็กควายเด็กตาสมบูรณ์เด็กท้องโบเอ๋อแล้วเหรอ
ไอ้ควายเฟก
เด็กโง่เออไปหนึ่งตัวเด็กโง่ไปหนึ่งตัว
ครบเวลาแล้ว
ไม่ก็คนที่เคี้ยก็อยู่กับที่เคี้ยมันก็ถูกแล้วไงหลุยถูกปะล่ะ
ครบเวลาแล้วครับครบเวลาแล้ว
ปล่อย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 ตรงนี้ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้
ตั้งแก๊งเจ๋ง
ปล่อยไม่ต้องไป
เอาไปไว้ตรง
เรือนบวกเรือนอากาศ
ที่ปมมึงไอ้แก๊งเจ๋งไอ้แก๊งลินตันแก๊งเจ๋ง
เรียกความก่อนเร็ว
ปมเลยหลุยตัวมึงอะปมเต็มเลยน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้โง่เป็นที่อะไรเสกของ
ฟังนะเดี๋ยวให้ DMH เดี๋ยวให้ DMH ไปนอนก่อนนะครับอิตามิปะปะไม่ดี
ไม่ดีบ้าบ้าไม่ดีบ้าบ้า
ไปนอนดีกว่าเว้ย
ไปดีว่าไปดีว่าเว้ยหลับฝันดีเว้ย
น้องหลุยแก้หน่อยน้องผมอ่ะแก้หน่อยน้อง
ปัญญาชนะไปอุ้มได้สามเออ
ใครมีข้าว
เจอบอสแซนบัฟ
บอกพวกเอ้ยบอกเขาแก๊งมีปมลำพังตัวไม่ชนะใครเลยเฮีย
หาวิธีชนะทุกวิถีทางไอ้เหี้ย
อย่าไปเล่นกับนมโป่งดีกว่า
หาวิธีชนะ หาวิธีชนะทุกวิถีทางรับแต่ตัวคนโหดมาแต่ได้แต่เสียงได้แต่ตัวควาย
974 974 974
เอาไว้ชนะ MD อีกแล้วแต่โดนหากดแก๊งเล็กอีก
วาย
มาแบบมั่นใจกับแบบหง่อยหมาไอ้เหี้ย
เฮียมึงดูนะไฟใหญ่มึงดูมันอุ้มดิเฮีย
พร้อมไม่พร้อมปากอย่างดีที่ทำเหี้ยอะไรได้
ชนะไฟใหญ่
อยากชนะจนต้องหาตัวเดิมพันสรุปได้ตัวโง่ไอ้เหี้ย
โง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยตัวเดิมพันที่เขา
มันจับไม้จับมีดแข็งแต่ว่ามันขับรถไม่แข็งหรือเปล่าพวกเหี้ยเนี่ย
ตัวเดิมพันที่เขาว่าจับพวงมาลัยไม่เป็นสักตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ย
โคตรหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยตำรวจไล่คันเดียวแม่งบอกกลุ่มใหญ่อยู่ไหนพี่กลุ่มใหญ่อยู่ไหน
แก๊งเสียไม่ได้แก๊งเสียไม่ได้โหดนะเว้ยเห็นเด็กๆเขาบัฟอะไรอ่ะ1-1เป้า1-1เป้า1-1เป้า1-1แล้วมาเล่นแก๊งหาเหี้ยอะไรหลายสัตว์
มันไม่ค่อยนิ่งไงพวกเหี้ยเนี่ย ไอ้เข้าไปในคุกนะเจอพวกแม่งทีไร1-1ป้า1-1ป้า
เจอแม่งทีไร1-1ป้า1-1เป้าไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกู39คน1-1จะ1-1กับมึงทำเหี้ยอะไรหรือสัตว์
พี่แฟนชนให้หน่อยชนแท็กกันหน่อยชนแท็กกันหน่อย
โลชนไอ้นี่เอาหน่อย กดใครขอโทษด้วยนะ
รถบัมไทยแลนด์
ใครวะมีใครวะ